ปัจจุบันต่างคนต่างไปมีใหม่นะครับแต่ว่าแฟนเก่าลืมเราไม่ได้นะครับเราก็ยังลืมเขาไม่ได้นะครับต้องทำอย่างไรดีครับถ้าวันนี้แฟนเก่ายังไม่ตายไปจากใจ อย่าดึงคนใหม่เข้ามาเจ็บครับ วันนี้เราต้องนึกงี้ครับว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินเข้ามาในชีวิตเรา เขาก็คาดหวังครับในการจะใช้ชีวิตอยู่กับเราครับ แต่ปรากฏว่าเราก็ไปอ้าแขนรับเขาเข้ามาครับ แต่ใจตัวเองก็ยังรักแฟนเก่าและยังอยากกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเพราะงั้นเนี่ยถ้าวันนี้ยังไม่ลืมแฟนเก่าไปจากใจอย่าไปดึงคนใหม่เข้ามาเจ็บครับ ส่วนวันนี้ครับของเรา เราก็ยังคิดถึงแฟนเก่านะครับแฟนเก่าก็ยังคิดถึงเราถามว่าควรทำไงดี คุณต้องถามตัวเองครับว่าจะเอายังไง อ่ะถ้าตกลงปรงใจจะกลับไปคบกับแฟนเก่าไปคบกับแฟนเก่าครับแล้วบอกคนใหม่ให้ชัดเจนครับ แต่อย่าหลอกกันไว้แบบนี้ครับนะครับคิดถึงใจเขาใจเราเราเราเองก็ต้องตัดสินใจได้ครับ นะครับ เราเองก็ต้องตัดสินใจได้ว่าโอเคอยากกลับไปกับแฟนเก่าไปกับไปกลับไปกับแฟนเก่าครับ แล้วบอกคนใหม่ให้ชัดเจนครับเขาก็จะได้รู้ทางมาทางไปเพื่อประหยัดเวลาชีวิตให้กับเขาครับ แต่ถ้าโอเคแฟนเก่ามันกลับมัน เนี่ยนะมันเป็นไปไม่ได้อีกแล้วตัดจบไปเลยครับ แล้วเดินหน้าอนาคตกับคนใหม่ครับ แต่ดูเหมือนวันนี้คุณว้าวุ่นนะครับ คนเก่าก็อยากได้อะแต่คนใหม่ก็อยากให้อยู่ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ครูคมมองว่ามันจะกลายเป็นการเห็นแก่ตัว เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ตัดสินใจให้ชัดเจนครับความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่ไม่หลอกกันครับ นะครับโอเคไหมครับนะพูดตรงแต่ว่าอย่างงอนกันนะครับแต่คุณต้องตัดสินใจครับ นะครับเวลาทุกคนมีจำกัดครับคุณต้องตัดสินใจครับและต้องแคร์เวลาของคนใหม่ด้วยครับ